ส่องความแซ่บปรางกัญญ์ณรัณโสดแล้วเซ็กซี่ได้ไม่มีใครว่า หลังจากถูกจับตามองอย่างหนักหน่วงสำหรับความสัมพันธ์ของปรางและหนุ่มแรปเปอร์โต้งพิทวัฒน์หรือว่าโต้งทูพีโดยมีการตั้งข้อสงสัยเรื่องการ unfollow Instagram และไร้ความเคลื่อนไหวคู่กัน จนกลายเป็นประเด็นให้หลายคนตีความไปว่าทั้งสองกำลังจะส่อแววรักร้าวลงหรือเปล่า ล่าสุดรายการบันเทิงช่องดังได้ออกมาคอนเฟิร์มกระแสข่าวลือรักสะบั้นของปรางกัญญ์ณรัณเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้เลิกกันเป็นความจริง จบเส้นทางรัก สิบ ปี ท่ามกลางความเสียดายของแฟนๆค่ะ แต่งานนี้ดูเหมือนด้านสาวของปรางนั้นดูจะ มูฟออน เร็วนะคะ หลังรู้ตัวเป็นโสดแล้ว งานนี้เจ้าตัวก็ขอโชว์แบบไม่ต้องเกรงใจใครเลยล่ะค่ะ หลังเจ้าตัวก็ได้ออกมาแจกภาพความสดใส เมื่อได้ไปพักผ่อนแบบชิลๆที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่นู่นแหละค่ะ ที่มาพร้อมกับชุดสวยหลากหลายสไตล์ แฝงไปด้วยความเซ็กซี่แบบกรุบๆ ส่งมอบรอยยิ้มกระชากใจมาให้แฟนๆ ได้กระหน่ำไลค์กันในทันทีค่ะ นอกจากนี้ยังไม่พอนะคะ สาวปรางเองก็ยังสาดความแซ่บแบบต่อเนื่องกับทริปเที่ยวทะเลชิลๆที่หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ งานนี้นางมาในชุดแซ่บๆ ท่อนบนเนี่ยใส่บิกินี่อวดความเซ็กซี่ให้เห็นเต็มๆตา ส่วนท่อนล่างแม้จะใส่กางเกงสีขาวปิดทับ แต่ก็ยังเห็นหน้าท้องที่แบนราบ พร้อมทั้งโพสท่าเพิ่มความเซ็กซี่เบาๆ งานนี้ทำเอาแฟนๆเนี่ยพร้อมใจส่งอีโมจิหัวใจกับไฟลุกเต็มไอจีกันเลยทีเดียวละค่ะ